ยังไงอ่ะเขาก็ต้องประคองรัฐบาลประคองนายกให้ไปก่อนให้ให้ไปต่อก่อนคือจะไปต่อได้แค่ไหนไม่รู้อ่ะแต่ต้องไปก่อนในยามนี้เพื่อที่จะสู้กับศึกภายนอกเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโหมันจะเกิดความวุ่นวายภายในแล้วที่สำคัญทุกคนรู้ว่าการยุบสภาหรือเลือกตั้งในเร็วๆนี้มันทำไม่ได้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราจำได้ไหมรัฐบาลดีลผสมข้ามขั้วเกิดขึ้นเพราะอ่ะต้องการสกัดพรรคสีส้ม
อืม
แล้วถ้าเนี่ยเลือกตั้งในห้วงไม่กี่เดือนเนี้ย ก็
สีส้มมา
ใช่อันนี้มันก็เป็นเดดล็อกที่มันอยู่แล้วว่าคือเราจะเห็นได้ว่าไอ้ที่มันเป็นจุดอ่อนของนายกเรื่องของเขมรน่ะมันก็เลยกลับกลายมาเป็นจุดแข็งกลายมาเป็นข้อข้ออ้างหรือเหตุผลที่ต้องไปต่อไปก่อนคือจะไปได้แค่ไหนไม่รู้อ่ะแต่ต้องไปต่อก่อนเพื่ออย่างน้อยเนี่ยคือถามว่าในใจอย่างอ่ะอย่างพี่ในใจยิ่งพอพอสมเด็จฮุนเซนเนี่ยมาโพสต์เปลี่ยนนายกในสามเดือนแน่นอนอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อา อืม
หืมเราคิดในใจเออจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะแต่ให้เลยสามเดือนไปอย่าไม่อย่าให้เป็นอย่างที่
รู้ได้ไง อะฮะ
ใดๆก็ได้อย่าให้เป็นอย่างที่สมเด็จฮุนเซนพูดไว้เออคือ
จะอย่าให้ อย่าให้แม่น เออถ พี่เล็กคิดว่าทำไม ทำไมสมเด็จฮุนเซนถึงได้กล้าฟันธงว่าสามเดือน
ไม่ที่ มันก็เดาได้เอ้าก็คือขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญน่ะ
เปลี่ยน อือฮึ
พี่ว่าก็ไม่เกินสามเดือนหรอก
อันเนี้ยเดาได้ แต่บอกว่ารู้ว่าเป็นใครเนี่ย
เออ
<chuckles>
เขาพี่อ่ะพี่อ่านพี่อ่านใจนะเขาหมายถึงลุงตู่
อา
อ่านใจสมเด็จฮุนเซนอ่ะ
เพราะตอนนี้ก็มีการคอลลุงกลับมาเหมือนกันนะ
ใช่คือคือคือต้องบอกนะว่า คนคนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์บอกลุงตู่บอกไม่มา ไม่อยากมาแต่ลุงตู่เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์นั้นมันจะลุงตู่จะเลือกได้ไหมก็วันนั้นที่วันที่วัดที่วัดราชบพิตรที่วันวันประสูติสมเด็จพระสังฆราชพลเอกประยุทธ์ก็มาเห็นพลเอกประยุทธ์เดินแล้วคือสงสารน่ะคือแบบน่าเครียดอ่ะเออเหมือนกับว่าเออฉันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วฉันก็มีภารกิจที่ฉันก็หนักหนาพอสมควรนะ
เหนื่อย แสดงว่า
จะให้ฉันกลับไปอีกหรือ
แสดงว่าต้องมีคนไป ไปทาบทามไปพูดคุยกับท่าน
ไม่ พี่ ไม่พี่ไม่พี่มองว่าพี่มองว่ามันเป็นซีนารีโอที่เราพี่ว่าทุกคนเนี่ยมองเหมือนกันอ่ะอย่างอ่ะสมมุติว่านายกโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วก็ต้องให้คุณภูมิธรรมรักษาการใช่ไหม
อืม
แล้วพอนายกอ่ะสมมติอีกสามเดือนสองเดือนนายกโดนจริงๆอ่ะโดนจริงๆปุ๊บก็ต้องให้สภาหานายกใหม่
สรรหาอืม
ยังไงพรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องเอาอาจารย์ชัยเกษมขึ้นมาก่อนคือตอนนี้เขาต้องยื้อเวลาเรื่องของการยุบสภาหรือว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องเลือกตั้งใดๆอ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็ยื้อไปก่อนอ่ะ
อืม เขาต้องกอดเก้าอี้อำนาจใหญ่ไว้ก่อน
ใช่ ใช่ต่อให้อาจารย์ชัยเกษมจะไหวไม่ไหวแต่เขาก็เป็นในเชิงสัญลักษณ์ก็มีทีมมีอะไรทำงานไป
อืม ก็พูดกันถึงขั้นว่าถ้าจะต้องแบกสายน้ำเกลือก็ต้องมา <chuckles> ขนาดนั้นเลย
ใช่แต่ถามว่าแต่อย่าลืมว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเสียงปริ่มน้ำอยู่ใช่ไหมคือตอนที่โหวตเลือกนายกอ่ะมันก็ต้องเดินเกมเหมือนกันนะว่าใครแล้วใครจะโหวตให้อาจารย์ชัยเกษมบ้างใช่ไหมแต่ถ้ามีคนเสนอ
อืมๆ อืม
ผ่าทางตันเลยว่าเอ้าให้เอาในตะกร้าคนอื่นอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งซึ่งแน่นอนคุณอนุทินเนี่ยเพื่อไทยเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไปที่รวมไทยสร้างชาติ
อืม อืม
ก็มีคุณพีรพันธ์กับลุงตู่
อือฮึ
แล้วถามว่าถ้าเป็นชื่อลุงตู่อ่ะพรรคพรรคคุณพรรคคุณอนุทินอ่ะก็ต้องโหวตให้
อืม
เออคือเชื่อได้ว่าทุกพรรคน่าจะโหวตให้ยกเว้นพรรคประชาชน
อืมอืม
เออแต่ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์มานั่นคือสถานการณ์พิเศษแม้จะมาแม้จะมาในระบบของรัฐสภาหรือมาในตะกร้าที่เป็นเป็นอ่าแคนดิเดตที่มีอยู่แล้วก็ตามเพราะว่าท่านต้องลาออกจากองคมนตรีซึ่งมันก็ถือว่าไม่ปกติ
คืออืม